สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่ช่องรองปลากัดลายธงชาตินะครับนะวันนี้ผมจะมาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วิธีการเลี้ยงปลา ประมาณ1 เดือน ว่าเราจะต้องเลี้ยงยังไงนะครับนะเรามาดูกัน อย่างแรกเราก็เอาลายแดง ที่เราซื้อมานะครับ หรือเพาะมาตั้งแต่หลายท่านอาจจะเพาะเองซื้อมาบ้างนะครับ ก็วันนี้จะพามาให้ดู นี่คือลูกปลาไซส์เวลา1 เดือนนะครับ หรืออายุ1 เดือนง่าย ๆเลย นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป อย่างแรกเราก็เปิด เลยนะครับ ตัวเมียก็จะอยู่ตัวผู้ก็รออยู่ในนี้ เราก็ดูอาหารว่าหมดไหมใส่ให้พอดีไม่ต้องใส่เยอะนะครับนะ ถ้าใส่เยอะเปอร์เซ็นต์น้ำเน่าเยอะมากมีแน่นอน ผมเกิดขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง เปลี่ยนน้ำไม่ทันเลยพี่เพราะเราใส่เยอะเกินไป เราต้องใส่ให้พอดีกับปลา ไซส์ของเขาด้วยแล้วก็เวลาที่เขาด้วยนะครับ เราต้องคิดอย่างนั้นด้วย ไม่ใช่จะใส่ไปเยอะแยะนะครับนะ คำว่าใส่เยอะมันมีดีไหมมันมีเหตุผลดี แต่ข้อเสียมีไหมมีนะครับ มีแน่นอน เพราะว่าลูกปลาเรายังเล็กยังกินไม่ได้ถึงขนาดแบบปลาตัวใหญ่ อันนี้ผมต้องพูดไว้ให้พี่ๆเพื่อน หรือสมาชิกใหม่ควรรู้นะครับ ควรรู้ได้เลย ผมบอกให้เลยนะว่าต้องให้พอดี ถ้าเราให้เยอะไป มีผลเสียแน่นอนนะครับ ลูกปลาเรามีผลเสียแน่นอน ถูกปลามีผลเสียแน่นอนเพราะว่าปลาเราอาจจะ drop ได้ เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยบ้างอะไรบ้างต่างๆ นานานะครับนะ อันนี้ผมจะให้พี่เพื่อนได้ดูเลย เราปล่อยให้ตัวผู้กินไปด้วยนะครับนะ เราก็ใส่พอดีเดี๋ยวดูปลาด้วยนะครับนะอายุ1 เดือน15 วันหรือ20 วันเราดูด้วยว่าเราจะต้องใส่แค่ไหน เราอย่าใส่เยอะ ถ้าเราใส่เยอะ การที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ มีผลแน่นะครับ มีผลแน่ พี่เพื่อนก็ใส่พอผมก็ใส่พอมาแล้วนะครับ ตอนแรกผมไม่รู้ผมก็ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ เกิดจากการน้ำเน่ามีแน่นอน เราก็เลี้ยงต่อไปนะครับ นี่นะครับนี่ เราก็ใส่พอดีให้เขาพอดีของเขาแล้วกัน เราใส่ไม่ต้องมากมาย ใส่พอดีที่ดูลูกปลาด้วยปลาเราไซส์กี่เดือน เราไซส์กี่เดือนเราจะต้องให้ลูกปลาได้แค่ไหน เพราะลูกปลายังไม่โตเหมือนพ่อแม่ปลานะพ่อแม่ปลากินเต็มที่ก็ไม่เกินนี้หรอกครับนะ ตอนนี้เราใส่ไป มากเท่ากับฝ่าตัวที่พ่อแม่กินอีกนะครับนะผมบอกให้เลยเกิดผลเสียแน่นอนนะครับนะผมที่แรกผมไม่รู้ ผมก็ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ มือใหม่เหมือนกัน ตอนนั้น ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงอ่ะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ท่านใดที่กดติดตามช่อง YouTube ผมรองบารมีปุทิม นะครับ หรือ TikTok นี่นะคลิปนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะเอาลูกปลาไซส์2 เดือน 3 เดือนที่โตแล้วจะมาแจกให้นะครับนะสำหรับคนที่กดติดตาม นะครับนะ เราอยู่กันแบบพี่กับน้องบ้านใหม่นะครับนะ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นปลากัดนะครับนะก็มาสัก6-7 เดือน ก็ มีพี่เพื่อนมีน้องนะครับนะที่กด TikTok ผมก็เยอะพอสมควรนะครับนะแต่ก็อยากได้เยอะกว่านี้นะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะฝากกดติดตามให้ด้วยกดติดตามช่อง TikTok ผมแล้วกดถูกใจกดหัวใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ผมตอนนี้ก็เริ่มขยับมาได้สักนิดนึงนะครับนะแต่อยากได้เยอะๆกว่านี้นะครับนะก็ให้เปิดการมองเห็นก็ให้พี่เพื่อนๆคอมเมนต์กันหน่อยคอมเมนต์มาว่าไซส์เลี้ยงปลายังไงอะไรยังไงบอกผมมาได้ผมจะได้บอกได้นะครับนะว่าเราจะต้องเลี้ยงยังไงบ้าง นะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งตัวที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดู ลายธงชาติเหมือนกันแต่พ่อแม่แดงเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ผมเลี้ยงเน้นใส่เลือดนะผมเน้นใส่เลือดนะครับผมเน้นใส่เลือดนะครับ ผมเน้นใส่เลือดว่าโอเคนะครับนะไม่จำเป็นที่จะพ่อแม่จะต้อง เป็นสีฟ้าหรือสีอะไรนะครับนะผมเน้นเพื่อเป็นเครื่องนะครับนะเราใส่พันธุ์พัฒนาเราต้องลองดูหลายๆอย่างนะครับนะโอเคนะครับนะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะเผื่อคลิปนี้จะไปโดนใจหลายๆคนกับมือใหม่นะครับนะที่ยังไม่เคยเลี้ยงปลากัดและเข้ามาเลี้ยงนะครับนะจะได้เป็น นะครับจะได้เป็นกันเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่อง TikTok ลองบารมีปู่ทิมหรือช่องแฟนเพจผมนะครับนะลองบารมีปู่ทิมเหมือนกันอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่อง YouTube ผมลองบารมีปู่ทิมเหมือนกันนะไอ้ลองปลากัดลายธงชาตินะครับนะไม่ใช่ลองบารมีปู่ทิมนะครับนะช่องลองปลากัดลายธงชาตินะครับ TikTok ก็ลองปลากัดลายธงชาติเหมือนกันนะครับทุกอย่าง3เลยนะครับนะลองปลากัดลายธงชาติ YouTube แล้วก็ TikTok ลองปลากัดลายธงชาติก็ TikTok เหมือนกันแล้วก็เพจก็ลอง TikTok เหมือนกันนะครับชื่อลองปลากัดลายธงชาติเหมือนกันที่ผมพูด ไปเรื่องพระเพราะว่าผมทำ YouTube เรื่องพระด้วยนะครับนะก็ฝากพี่ๆด้วยเลยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะครับนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลย นะครับนะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะลองปลากัดลายธงชาติ สายพันธุ์พัฒนานะครับนะโอเคนะครับขอบคุณครับ